กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมารีวิว add-on กันนะครับ add-on ไดโนเสาร์ นี่ ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้าง golem ขึ้นมาก่อนนะ
เดี๋ยวจะสอนลงท้ายคลิปนะครับ
อืม สร้าง golem ลงเฮีย นี่ครับ แล้วก็ กลายเป็น เอ้ยเฮียใจเย็นไอสัตว์ไอสอง แหม ตาแดงด้วยอือหือ โคตรจะโหด นี่ เดี๋ยวลองสร้างอีกตัวดูดิ เนี่ยกัดกันแล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกกูตัวไหนวะเนี่ย เอ้าลูกกูตัวไหนเนี่ย อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ตายนี่แหละลูกกู ก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มาถึงวิธีลงกันแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ แฟ้มที่คุณดาวน์โหลดไว้นะของผมเอาไว้ที่ดาวน์โหลดนะ ก็กดค้างที่แฟ้มนี้ เพิ่มเติมแล้วก็แตกไฟล์ไปที่ เส้นทางปัจจุบันแล้วกดตกลงนะ นะได้สองไฟล์นี้มาแล้วนะนี่ กด คลิกค้างเอ้ยกดค้างอันแรกแล้วก็ตัด ก็ย้อนกลับไป เกมคอมโมแจง Resource Pack ผมลงไว้แล้วนะครับ มันดีนี่ ผมลงไว้แล้วมันเลยซ้ำกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ตัด ย้อนกลับ เกมคอมโมแจง Behavior ว่าง แล้วก็เข้าเกมมานะครับ แล้วก็ setting แล้วก็ global ใช่ป่ะ อ่านถูกป่ะ resource pack ก็กดนี่ฮะ กดบวก นี่ แล้วก็ กากบาทออกกด play แล้วก็กดตรงนี้สอตรงนี้นะครับ กดตรงนี้สอ แล้วก็ resource pack เลื่อนไปเนี่ย บวก แล้วก็ behavior โอเค บวก แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เอาหลุด <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ